สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ห้อง สี่ศูนย์ห้า ห้องแห่งคนเล่นปืน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับปืนอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจก็คือ โมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวที่ผมถืออยู่เนี้ย เป็นปืนสวัสดิการโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นปืนยี่ห้อ TAURUS TAURUS เนี่ยเป็นบริษัทที่ เอ่ออยู่ในประเทศบราซิล บราซิลเป็นก็ขึ้นชื่อด้านการผลิตอาวุธอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ชื่อรุ่นว่า TAURUS PT หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะ พี ที หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สวัสดิการก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่ามั้ง นะ ห้าหมื่น กว่า ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดนะครับ โครงบนล่างเป็นเหล็ก น้ำหนักประมาณ หนึ่งกิโล พกพาค่อนข้างลำบาก ต้องพกนอก พกซ่อนยัดใส่เอว โอ้โห ถ้าได้ปลดเยี่ยว ปลดไปเยี่ยวแล้วก็กางเกงร่วงแน่นอน ตัวนี้หนัก ลำกล้องความยาว ห้า นิ้ว กระสุนจุดสี่ห้า ระบุอยู่แล้วในลำกล้อง หน้าลำกล้อง บนลำกล้องนะ จุดสี่ห้า ACP ลำกล้อง ห้า นิ้ว ศูนย์ หน้าหลัง T dot ปรับได้ ซ้ายขวา ปรับได้ ตัวนี้ก็ปรับได้ สไลด์ เสาะล่อง แต่ถามว่าเวลาขึ้นลำ ก็โอเค นะ เพื่อนๆมาดู มาดูกันนะ ปุ่มปลดแมกกาซีนอยู่ฝั่งซ้ายมือ ปุ๊บ มา แค่กดเฉยๆก็พุ่งออกมาละ นะ ถือว่าโอเค ระบบดี ดีกว่าไปนั่งปลดแล้วนั่งสั่น ให้แมกกาซีนไหลลงไม่ดี เวลายิงก็ ติดขัดสู้กับโจรแล้วลำบาก เซฟ ลำกล้องห้านิ้วยาวไปหน่อย เซฟ เนี่ย เซฟ ซ้ายมีซ้ายขวา เซฟซ้ายขวา เซฟ ไม่ลั่น หลังอ่อน ไม่บีบ ไม่ลั่น ตัวนี้เป็นระบบ Single Action ระบบ Single นะ ต้องง้างนก ง้างนก บีบ แต่ถ้าบีบเหนี่ยวไกไม่ลั่น ต้องง้าง ไกเหรอ ตัวนี้ก็ค่อนข้างหนักอยู่ เป็นปืนออกมาจากโรงงานก็อย่างนี้แหละ อย่าไปคิดอะไรมาก อยากได้ก็แต่งอุปกรณ์แต่งน้ำหนัก ก็หลังวังก็มีวังบุรพาก็มีในเว็บดูเว็บนะ เอ่อแล้วมาดูประกับเป็นไม้ ประกับไม้ ข้างหน้าตะไบลายกันลื่น แต่ผมจับแล้วดูยังลื่นๆอยู่ ก็อาจจะเป็นเพราะประกับด้วย เซาะกันลื่น ตรงนี้กันลื่น ไม่มีอะไรมาก แมกกาซีนบรรจุแปดนัด ระบุ แมกกาซีนระบุว่า พี ที หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตรงรุ่นนะครับ Made in Brazil กระสุนจุดสี่ห้า บรรจุแปดนัด ลมดำ ซึ่งตัวปืนสไลด์ปืนก็บอกอยู่แล้วนะผลิต Made in Brazil เดี๋ยวเป็นปืนที่โอเคใช้งานเหมาะกับปืนใช้งาน แต่ถ้าไปยิงแข่งขันน่าจะลำบากนะ ใช้งานโอเคสำหรับเพื่อนๆที่สนใจลองดูเอ่อถ้าเป็นข้าราชการก็ลองดูตัวของสวัสดิการดูว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่า ดูแล้วก็ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ลองดูที่หน้าร้านไทเนหรือโซนวังบุรพาโซนเอ่อดีโอสยามน่าจะน่าจะมีนะ ก็ใครสนใจก็หาดูกันได้ เป็นปืนใช้งานเหมาะกับการใช้งาน เพื่อการศึกษาคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับผม